สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel ครัวหลังเขานะครับ วันนี้จะมาแนะนำเมนูไก่ต้มโค้กนะครับ วัตถุดิบในการทำมีดังต่อไปนี้ครับ 1ครับ น่องไก่ติดสะโพกนะครับผม วันนี้ผมใช้ 2 ชิ้นนะครับ กระเทียมจีนนะครับ กระเทียมไทยครับ พริกแดงจินดาครับ พริกขี้หนูสวนนะครับ มีขิงนะครับ มะนาวนะครับ ใช้ในการทำน้ำจิ้มนะครับ แล้วก็ผักชีครับ แล้วก็พริกไทยดำนะครับ เกลือครับ โค้กครับผม เครื่องปรุงก็มีซีอิ๊วขาวครับ ซอสหอยนางรมนะครับ ซีอิ๊วดำครับ มาเริ่มทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกครับ นำเกลือมาโรยที่ไก่นะครับ แล้วก็นวดให้เข้ากันนะครับ หมักทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีนะครับ ช่วงเวลาที่รอนะครับ เราก็จะมาตำเครื่องหมักนะครับ ก็มีผักชีครับ พริกไทยดำครับ ใส่ลงไป กระเทียมครับ ใส่ลงไป แล้วก็ตำเลยนะ เมื่อครบ 10 นาทีแล้วนะครับ นำไก่มาล้างเลยครับ ให้สะอาดนะครับ หลังจากนั้นนะครับ นำเครื่องที่ตำครับมาใส่เลยครับ แล้วก็ใส่ซอสหอยลงไปหน่อยนะครับ ขยำให้มันเข้ากันเลยนะครับ แล้วก็หมักทิ้งไว้ประมาณ 30 นาทีนะครับ ช่วงเวลาที่รอหมักไก่นะครับเราก็จะมาตำน้ำจิ้มกันเลยนะครับ พริกขี้หนูสวนครับใส่ลงไปครับ พริกแดงจินดาครับใส่ลงไปครับ กระเทียมครับ แล้วก็ตำครับ น้ำตาลปี๊บครับใส่ลงไป มะนาวครับ แล้วตามด้วยน้ำปลานะครับใส่ลงไปนะครับ หมักไก่ครบ 30 นาทีแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับตั้งไฟอ่อนๆนะครับแล้วก็ ใส่น้ำมันลงในกระทะนะครับ ใส่นิดเดียวนะครับ จากนั้นนะครับนำขิง มาใส่เลยครับทอดให้มันหอมนะครับ เมื่อขิงเริ่มหอมแล้วนะครับเรานำไก่ที่เราหมักไว้ มาลงในกระทะเลยนะครับ แล้วก็ใส่กระเทียมจีนลงไปนะครับ ทุบพอประมาณนะครับกระเทียมจีน หลังจากนั้นนะครับใส่โค้กลงไปเลยครับ อันนี้ผมใช้โค้กประมาณ1 ลิตรนะครับให้ท่วมตัวไก่เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับใส่ซีอิ๊วดำประมาณ2ช้อนนะครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ2ช้อนเหมือนกันครับ ผ่านมา 20 นาทีแล้วนะครับ แล้วเราก็มาพลิกไก่ อีกด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็ต้มไปอีกประมาณ 20 นาทีนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนู ไก่ต้มโค้กนะครับ